ค่ะ จากหน้าไพ่นะ ก็มีเป็นดินนะ พฤษภกันมังกรนะดิน แล้วก็มีเป็นน้ำนะ กรกฎมีนพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมนะ แล้วก็ไฟ เมษสิงห์ธนูนะ นี่ก็ครบ สิบสอง ราศีนะ เด่นๆ ก็จะมีเป็น The Sun วันอาทิตย์นะ ราศีพฤษภนะ Hierophant ราศีตุลนะ คือ Justice นั่นเองนะ จากหน้าไพ่นะ King เหรียญนะ เขาน่าจะเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนนิ่งนะ เป็นสายเปย์นะ ถือเหรียญมาเลยนะ เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเป็น เอ็ม ดี ซี อี โอ ได้นะ แล้วก็อาจจะเป็นญี่ปุ่นก็ได้นะ อาทิตย์ แสงอาทิตย์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แดนอาทิตย์อุทัยนะ ก็มีการเดินทางนะ หรือการมาเอาชัยชนะ หรือมาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะ ตอนนี้เขาเหมือนกับว่าในเรื่องการงานนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีคนนี้อยู่ในชีวิตนะ เขาเป็นผู้บริหารที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะฉลาด อนาคตสดใสอยู่นะ หกไม้ก็คือเขามีการประสบความสำเร็จนะใน เอ่อ การงานหรือหน้าที่ต่างๆนะ แล้วก็คนนี้นะเขาอาจจะได้เป็นรักใหม่ของคุณก็ได้นะ The Sun นี่คือเป็นอะไรที่สดใส เป็นที่หนึ่งชัยชนะหรือเป็นอะไรใหม่ๆข่าวดีก็ได้นะ สามถ้วยนะ สามถ้วยก็คือมีลักษณะของ การได้กลับมา reunion หรือเป็น partner กัน หรือว่าเป็นลักษณะของ friend zone รู้สึกพิเศษนะ มากกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ถึงขั้นแฟนนะ สองไม้มีความ ห่างกัน หรือคนนี้เขาเป็นคนต่างแดนแดนไกลได้นะ สี่ดาบนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ตอนนี้นะ เขาอาจจะป่วยอยู่โรงพยาบาล หรือว่าเป็นการ เขาอาจจะส่องคุณจากระยะไกลได้นะ สี่ดาบก็หมายถึงไพ่ส่องด้วยก็ได้นะ หรือว่าช่วงที่เขากำลังเยียวยานะ อาจจะนะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็คือเขาอาจจะ ตอนนี้กำลัง healing นะ healing ใจเพราะว่ามีบาดแผลมีความ เอ่อ เรียกว่าอาการไม่ค่อยโอเคนะ ก็คือถ้าไม่ใช่ป่วยเข้าโรงพยาบาลก็คืออยู่ในช่วงเยียวยานิ่งเงียบนะ จาก คนที่ทำให้เขา hurt หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือเป็นไพ่การส่องของเขานะ เงียบทบทวนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ Justice นะ จะให้ความยุติธรรมหรือมีการชั่งน้ำหนักชั่งอยู่นะ รู้สึก ที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ มี Queen of Wands นะ มิน่านะ รู้จักกันจากการทำงานเลยนะ แต่ Queen of Wands จะไม่มีสถานะนะ ถ้าขึ้นมาอย่างนี้นะ แสดงว่า เขาอาจจะเจอคุณจากการทำงานนั่นเองนะ แล้วก็มีสามคนนะ ก็คือเป็นลักษณะของสามถ้วย คือคุณได้ร่วมงานกันแล้วรู้สึกพิเศษ รู้สึกดีๆกัน แล้วก็รู้สึกคลิกกัน รู้สึกใช่นะ แต่ว่ายังไม่มีสถานะให้นะ ถ้าเป็น Queen of Wands แต่ว่าเขาก็รู้สึกเหมือนอยู่กับคุณแล้วคุณเป็นแสงอาทิตย์ให้เขาได้ เป็น inspiration ได้นะ มีกำลังใจให้เขาในการต่อสู้ทำงานหรือว่าทำอะไรต่างๆนะ หรือเขาอาจจะอยากจะมาเอาชนะใจคุณก็ได้นะ หกไม้นะ ไพ่คู่ขึ้นด้วยนะนี้ King of Cup กับ Queen of Cup นะ มีความคิดถึงกันอยู่นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอกันบ่อยนะ เขาอาจจะมาติดต่องาน นะเป็นครั้งคราวก็ได้นะ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นสองไม้นะ มีต่างแดนคนไกลนะ ก็เป็นคนต่างชาตินะ แล้วก็ ยังคงคิดถึงกันอยู่นะ อาจจะห่างกันด้วยระยะทางหรือคนที่เป็นเส้นขนานกันไปแล้วก็ตามนะ King of Cup Queen of Cup นะไพ่คู่ขึ้นนะ เป็น emotion นะ มีความรู้สึกคิดถึงกัน แล้วก็รักกันอยู่เลยนะ เขาก็คิดถึงคุณ คุณก็คิดถึง เขานะ แล้ว Queen of Cup นะ มีผลมีอิทธิพลต่อใจนะ เขา รู้สึกถึงคุณมากเลยนะ บางครั้งก็แอบส่องด้วยนะ Page of Cup นะ อยากเข้ามาจีบนะ หรือจีบไปแล้วอยู่นี่นะ แต่ว่ายังไม่มีสถานะนะ Hierophant นะ ให้ระวังไว้นะ ถ้าเขาไม่ใช่ว่า คนโสดนะ Hierophant คือไพ่คู่บุญคู่แต่งงาน หรือเขาอาจจะแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ได้นะ แล้ว King of Cup ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไพ่ของพ่อม่ายหรือไม่ก็คนแต่งงานมีลูกติดนะ ให้เช็คให้ดีนะว่าโสดไหมนะ นี่หน้ามันถึงได้ขึ้นสี่ดาบนะในช่วงเยียวยาบาดแผลนะ ก็เขาอยากจะมามอบถ้วยอยากจะมาจีบใครใหม่หรืออยากจะมาสานสัมพันธ์ใหม่นะซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาก็เป๊ะ คลิกกับคุณแล้วนะ เพราะว่ามี justice มีความรู้สึกดีๆพิเศษสามถ้วยแนว friend zone นะ แต่ว่ายังไม่ได้มีสถานะให้เท่านั้นนะ ก็ยังคงมี passion อยู่นะ แล้วก็ มีความรู้สึกนึกถึงคุณมีอิทธิพลกับเขานะ เพียงแต่ว่าเรา ต้องดูให้ดีนะว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าที่ประเทศเขานะ หรือไม่ก็ มีเกณฑ์นะว่าการที่เขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณนะ ตอนนี้ไม่มีสถานะนะ แต่อนาคตนะ มันไปถึง Hierophant เลยนะ ก็คือเป็นคู่ที่เรียกว่าจะได้ถูกต้องตามกฎหมายไปถึงแต่งงานเลยนะ ก็เป็นไพ่คู่บุญคู่แต่งงานด้วยก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้หมายถึงว่าเขามีคู่ แต่งงานแล้วนะคะ ก็คือปลายทางคุณอาจจะได้ไปถึงการ ของคู่กับเขาจดทะเบียนนะ ถ้าเป็น Hierophant นะ เป็นคู่นะ แต่ว่าในช่วงนี้นะ ในปัจจุบันหรืออดีตนะ ก็เรียกว่าเขากับคุณมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่นะ แล้วก็ยังไม่ได้มีสถานะนะ แต่ว่าอนาคตถ้าเขาเข้ามานะ มี Hierophant ขึ้นมานะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ